ปุ๋ยสามแบบสามลักษณะที่จะให้กับไม้มงคลอโกลนีมาในวันนี้ก็มีสามลักษณะด้วยกัน มีปุ๋ยละลายช้าสูตร สิบสาม สิบสาม ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 สูตรเสมอ และปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ด ใครมีแบบไหนก็ลองนำมาใช้ดูนะคะ ไม่มีสูตรสำเร็จตัวนี้ แต่การให้ปุ๋ยเม็ดสีฟ้านะคะ ก็ให้ในปริมาณน้อยๆ ให้บ่อยๆได้นะคะ ก็มีต้องมีความระวังนิดนึง ส่วนชีวภาพอัดเม็ดก็ใช้ได้เลย สำหรับดินปลูกในวันนี้เราจะมีเปลือกไข่มาใส่ในส่วนผสมดินปลูกด้วย เปลือกไข่มีประโยชน์เยอะนะคะ ก็เพิ่มธาตุอาหารต่างๆ และในเปลือกไข่ก็ยังช่วยป้องกันนะคะ แมลงได้ด้วย ส่วนผสมดินปลูกในวันนี้ก็จะมีมะพร้าวสับ สองส่วน ขุยมะพร้าว หนึ่งส่วน ดินใบก้ามปู หนึ่งส่วน มูลไส้เดือน หนึ่งส่วนสี่ และเราก็จะใส่เปลือกไข่เข้าไปด้วย เพิ่มธาตุอาหาร เพิ่มความโปร่ง อ่า เตรียมเปลี่ยนเตรียมปลูกลงเลยค่ะ วัสดุรองก้นกระถางวันนี้เราใช้ถ่านนะคะ อ่า ถ่านก็มีประโยชน์คาร์บอนจากถ่านนะคะ ตัวนี้ก็จะ กันแมลงได้ด้วยนะคะ และช่วยระบายน้ำได้ดี เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ ตัวนี้ชีวภาพอัดเม็ดนะคะ ก็รองไปที่ก้นกระถางประมาณสักครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วเราก็วางต้นไม้ของเรานะคะ จัดระเบียบ อ่า แล้วก็ปลูกใส่วัสดุตามส่วนผสมที่ได้ผสมเอาไว้ อ่า มือใหม่ก็ทำตามนี้ได้เลยนะคะเปลือกไข่ใส่ไปด้านบนได้อีกนะคะ มีเยอะก็ใส่เยอะ เพราะว่าที่บ้านของเราก็ทานไข่กันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก หรือ สิบห้า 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 นะคะ ตัวนี้เป็นเคมี เวลาเราใช้ใช้ประมาณสัก ยี่สิบ เม็ด สิบ ยี่สิบ เม็ดนะคะ ตัวนี้ปริมาณใช้น้อยๆ ใช้บ่อยๆ เดือนหนึ่งใช้สองครั้ง อ่ะ ก็ประมาณนี้พอกระถาง หก นิ้วถึงแปดนิ้วนะคะ ประมาณสิบกว่าเม็ด ถ้าใช้เยอะกว่านี้นะคะ ปุ๋ยเข้มเกินไปก็ไม่ดีนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ปลูกลงไปลักษณะนี้เลย เป็นการปลูกไม้มงคล เปลี่ยนกระถางไม้มงคลนะคะ ทั้งปุ๋ยทั้งสูตรดิน หากเราทำตามนี้นะคะ ต้นไม้ก็จะงดงาม นะคะสองเดือนเรามาเติมครั้งหนึ่งแต่ถ้าเป็นปุ๋ยสูตรสีเม็ดสีฟ้าเดือนหนึ่งสองครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำ นำไปวางไว้ตรงที่แสงแดดรำไรนะคะหลังจากนี้ไปก็รดน้ำวันละครั้ง นะคะ ดินที่เหมาะสม แสงที่พอเหมาะ นะคะ ปริมาณน้ำที่ให้มีความเหมาะสมต้นไม้ก็จะงดงามแล้วธาตุอาหารที่เราเติมนะคะปุ๋ยต่างๆก็ใส่กัน เดือนละครั้งนะคะหรือหากเป็นออสโมโคสละลายช้าก็สองเดือนมาใส่กันครั้งหนึ่งแค่นี้เองนะคะเป็นการดูแลอโกลนีมา ทีนี้เราจะนำต้นอโกลนีมาไม้มงคล ไปปลูกเปลี่ยนกระถางเพื่อไปตกแต่งสถานที่ต่างๆจะตกแต่งโต๊ะทำงานอาคารสำนักงานต่างๆเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางกันในวันนี้กระถางที่เตรียมไว้เป็นกระถางเซรามิกประมาณนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะเพราะว่ารากของอโกลนีมา ก็สามารถอยู่ได้นะคะเรา ส่วนผสมดินไม้เล็กๆก็จะมี ขุยมะพร้าวมีเพอร์ไลท์มีทรายนะคะและก็จะมีมูลไส้เดือน เราก็จะปลูกเปลี่ยน ไม้ในวันนี้นำออกจากกระถางแล้วตัดแต่งรากนะคะใช้ปุ๋ยละลายช้ารองไปที่ก้นกระถางประมาณครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วก็ใส่วัสดุปลูก โรยหินเกล็ด ทับด้านบนเพื่อความสวยงาม อ่า ลักษณะที่เราจะนำไปตั้งตกแต่งนะคะเพราะว่ากระถางจะมีจานรองให้เราอยู่แล้วนะคะก็ลองทำดูนะคะ อ่าหลังจากนี้ก็รดน้ำให้ชุ่มนำไปวางเอาไว้ตรงที่เราต้องการได้เลยจากนี้ไปก็รดน้ำวันละครั้งอยู่แสงรำไร ถ้าหากนำไว้ในอาคารสำนักงานต่างๆก็นำออกมารับแสงสักสัปดาห์ละครั้งนะคะแล้วเอากลับไปไว้ที่เดิม